USS Seawolf SSN-21 คือหนึ่งในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ล้ำหน้าที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ถูกออกแบบให้เป็นเรือดำน้ำโจมตีที่สามารถปฏิบัติการได้อย่างเงียบเชียบ รวดเร็วและทรงพลังโดยเริ่มพัฒนาในช่วงปลายสงครามเย็น เพื่อตอบโต้กับเทคโนโลยีเรือดำน้ำของสหภาพโซเวียตในยุคนั้น เรือดำน้ำลำนี้ไม่เพียงแต่มีขีดความสามารถในการลอบเร้น แต่ยังสามารถยิงอาวุธนำวิถีได้อย่างแม่นยำ และทนทานต่อการตรวจจับจากศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยม USS Seawolf เป็นเรือดำน้ำลำแรกของชั้น Seawolf Class ซึ่งประกอบด้วยเพียง 3 ลำเท่านั้น ได้แก่ USS Seawolf SSN-21 USS Connecticut SSN-22 และ USS Jimmy Carter SSN-23 โครงการนี้เริ่มต้นด้วยจุดประสงค์เพื่อสร้างเรือดำน้ำที่มีสมรรถนะเหนือกว่าเรือดำน้ำชั้นลอสแองเจลิสซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้าโดยมุ่งเน้นด้านความเร็วเสียงรบกวนต่ำและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเลอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเรือของ Seawolf สร้างขึ้นด้วยเหล็กกล้า HY100 ซึ่งมีความแข็งแรงสูงกว่า HY80 ที่ใช้ในรุ่นก่อนทำให้สามารถดำลึกได้มากกว่าและปลอดภัยยิ่งขึ้น ความยาวของเรืออยู่ที่ประมาณ 107 เมตร กว้างประมาณ 12 เมตร และมีระวางขับน้ำใต้น้ำราว 9,100 ตัน การขับเคลื่อนใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ S6W รุ่นล้ำสมัย ซึ่งสามารถให้พลังงานได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงตลอดอายุการใช้งานของเรือ เรือดำน้ำลำนี้สามารถเดินทางด้วยความเร็วมากกว่า 25 นอตใต้น้ำ ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำทั่วไป หนึ่งในจุดเด่นของ USS Seawolf คือความเงียบของตัวเรือระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบมาให้ลดเสียงให้ได้มากที่สุด จนระดับเสียงต่ำกว่าเรือดำน้ำดีเซลเมื่ออยู่ใต้น้ำ นี่คือข้อได้เปรียบสำคัญเพราะทำให้ยากต่อการตรวจจับจากโซน่าของข้าศึก อีกทั้งยังติดตั้งระบบตรวจจับและการสื่อสารแบบขั้นสูง เช่นโซน่า BQT-5D ระบบต่อสู้แอบ BSY-2 และระบบตรวจจับอิเล็กทรอนิกส์รุ่นล่าสุด เพื่อให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมใต้น้ำที่ซับซ้อน ในส่วนของอาวุธ USS Seawolf สามารถบรรทุกตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรได้สูงสุดถึง 50 ลูกทั้งแบบ MK-48 และจรวดโจมตีระยะไกลเช่นโตมาฮอคซึ่งสามารถยิงโจมตีเป้าหมายบนบกได้จากระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธปล่อยนำวิถีอื่น ๆ ได้อีกหลากหลายประเภท โดยมีท่อยิงตอร์ปิโดทั้งหมด 8 ท่อซึ่งมากกว่าเรือดำน้ำรุ่นก่อนที่มีเพียง 4 ท่อเท่านั้น อีกหนึ่งความพิเศษของ Seawolf คือการออกแบบภายในที่ทันสมัยและเอื้อต่อการทำงานของลูกเรือ ห้องควบคุมได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้มีแผงควบคุมดิจิทัลแสดงผลด้วยหน้าจอ LCD และใช้ระบบอัตโนมัติช่วยในการขับเคลื่อนและการนำทาง ซึ่งลดภาระของลูกเรือและเพิ่มความแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่มากพอสำหรับภารกิจพิเศษ เช่นการปล่อยหน่วยรบพิเศษซีลหรือการติดตั้งระบบลาดตระเวนใต้น้ำ แม้ว่าโครงการ Seawolf จะประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านเทคโนโลยี แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาด้านงบประมาณ เพราะต้นทุนการสร้างเรือแต่ละลำสูงมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์จนในที่สุดโครงการถูกลดขนาดลงจากเดิมที่วางแผนไว้ 29 ลำเหลือเพียง 3 ลำเท่านั้นหลังสงครามเย็นสิ้นสุดลงรัฐบาลสหรัฐจึงหันไปพัฒนาเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่มีต้นทุนต่ำกว่า เช่นชั้นเวอร์จิเนียคลาสซึ่งยังคงนำแนวคิดหลายอย่างจาก Seawolf มาปรับใช้ USS Seawolf เข้าประจำการในปี 1997 และถูกใช้ในการปฏิบัติภารกิจลับหลายครั้งที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ เนื่องจากขีดความสามารถในการลอบเร้นที่ยอดเยี่ยม เรือดำน้ำลำนี้จึงมักถูกใช้ในภารกิจสำคัญ เช่นการติดตามเรือรบของต่างชาติการสอดแนมใต้ทะเลลึกและการตรวจสอบท่อส่งพลังงานใต้น้ำ ด้วยความสามารถรอบด้าน Seawolf จึงถือว่าเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่มีศักยภาพทางทหารสูงที่สุดในโลก ชื่อของเรือ Seawolf มาจากชื่อสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่มีความดุร้ายและอดทน เป็นการสื่อถึงความแข็งแกร่งและความสามารถในการเอาชีวิตรอดในสภาวะแวดล้อมที่โหดร้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ตรงกับภาพลักษณ์ของเรือดำน้ำลำนี้อย่างแท้จริง ลูกเรือบนเรือลำนี้มักได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น ทั้งด้านยุทธวิธีใต้น้ำการเอาตัวรอดและการใช้อุปกรณ์ไฮเทคในสภาพแวดล้อมที่มีแรงกดดันสูง แม้จะมีอายุมากกว่า 2 ทศวรรษแล้ว แต่ USS Seawolf ก็ยังคงถูกใช้งานอยู่ในกองเรือของสหรัฐ และผ่านการปรับปรุงสมรรถนะอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันสมัยอยู่เสมอ ด้วยศักยภาพที่สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์และการรบรูปแบบใหม่ ทำให้ Seawolf ยังเป็นทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ที่มีค่ามากของกองทัพเรือสหรัฐในปัจจุบัน เรือดำน้ำ USS Seawolf SSN-21 จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นของสหรัฐในการรักษาความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารใต้ท้องทะเล ความเงียบความเร็วและอำนาจการทำลายล้างที่รวมอยู่ในเรือลำเดียว ทำให้ Seawolf ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา และยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะสุดยอดแห่งเรือดำน้ำในศตวรรษที่ 21 อย่างไม่เสื่อมคลาย